สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าครัวไปทำส้มตำปลาร้ากันเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้เราก็ใส่ปลาร้าผงนัวน้ำตาลมะนาวลงไปแค่นั้นจบเลยค่ะ เพราะว่าเรามีปลาร้าที่อร่อยติดบ้านไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะเพื่อนๆตำแค่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทานคนเดียวนะคะ วันนี้เราได้ปลาร้าอร่อยมาใส่นะคะ ก็คือปลาร้ามาตินแซบนัวจ้า ใครไม่เคยทานก็ต้องไปหามาทานนะจ๊ะ ส้มตำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ไปทานกันเลยจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราทานแค่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทานกับขนมจีนจ้า สีสันน่าทานแซ่บจี๊ดจ๊าดมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม คือว้าวเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยจ้า เผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Angel Oil ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ